สอดมาข้างล่างเส้นหลักแบบนี้นะ โดยใช้หัวแม่มือด้านซ้ายจับกับนิ้วชี้เอาไว้ หลังจากนั้นใช้เชือกเส้นวิ่งพันรอบนิ้วโป้งไป 3 รอบ 1 2 3 เมื่อได้ 3 รอบนะครับ เราก็ใช้ปลายเชือกเนี่ยสอดมายังตรงกลางห่วง แล้ววิ่งมาตามเส้นหลักตามนิ้วโป้งเลย แล้วก็ถอยนิ้วโป้งออกมา ง่ายๆ แบบนี้ แล้วเราก็ดึงเชือกจัดเข้าที่ เห็นไหมครับ แน่น เอาให้แน่นก็ได้นะ เนี่ยก็ปมคงที่ หลังจากนั้นเราก็ปรับตามสภาพวัตถุที่เราจะคล้องยึด หรือเราจะคล้อง